นะคะมื้อนี้นะคะเฮ้านะคะขามด่านนะคะที่สะพานมิตรภาพไทยลาวฝั่งจังหวัดหนองคายมองนี้จะต้องใช้พาสปอร์ตข้ามเท่านั้นไม่ใช่เพียง
แม่น
โดย
นะคะโหดูนี่ของเพื่อนอยู่อยู่ตาถามนี่แกเป็นเก่งแห้งหลายนะคะวันนี้นะคะเฮ้าสี่ถ้าพี่น้องนะคะข้ามฝั่งเนาะ
โดยแม่น
การข้ามฝั่งมีทั้งนะคะเหมารถตู้ไปนะคะแล้วก็เข้าใส่นะคะเป็นรถโดยสารนะคะไปพร้อมก่อนสิไปเขาต้องไปซื้อปีก่อนนะเย่เนาะ
ค่ะ เจ้าแม่น
ไปซื้อปีนะคะไปซื้อปีนะคะอยู่แถวอ่าอยู่นี่เนาะจะเป็นนะคะ จะไปแบบว่า
บัตรบัตร
อ่าเหมารถตู้ไปได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทพี่น้องนะคะถ้าเราไปแบบรถตู้เนาะแต่ถ้าเรานะคะนั่งรถโดยสาร
เก้าบาท
เก้าบาทพี่น้องเก้าบาทจะพันกีบนะ
เก้าบาทกีบเงินลาว
อีกพันกีบหรือว่าหมื่นบาท
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเลยเนาะ
เอ้าขึ้นแล้วตัวนี้
โอ้สามสามสิบห้าบาทแล้วขึ้นราคา
อันนี้ บอลจำนายตั๋วนะคะ บอลจำนายตั๋วผมเรียกอ่านอยู่ได้ บอลจำนายปี
วัน มีรถโดยสาร
ปีรถโดยสาร
แม่น
เอ นี่เนาะอ่าเขาอันนี้เหมาไปนี่อ่าเหมาไปหอดฟังเล่าบ่ค่ะล่ะหอดด่านลาวเนาะอ๋ออยู่ไปถึงด่านลาว คันสมมติว่าเหมาไปหอดโรงแรมนี่ล่ะ
อันรถท่องวิ่งระวังดันค่ะ
อ๋อ วิ่งระหว่างด่านเท่านั้นถ้าเข้าไปถึงพุ่นเข้ากะนะคะใส่รถอีกคันหนึ่งนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นรถโดยสารนี่ค่ะทยอยออกไปเรื่อยๆนะคะเข้ากับซื้อปีตอนนี้สังเกตว่านะคะพี่น้องเฮ้าเนาะอ่าพ่วงสิขามหลาย
แม่น
เข้าสามารถนางเอ๊ะได้อรรถรสคือกันได้ซะแหละเพราะนางอยู่นี่เนาะ
นั่งเขานั่งรถไปนี่บ่
เออ อันนี้ก็ไปหอดพุ่นขึ้นกันนะคะไปหอดพุ่นขึ้นกันนะคะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ปลายทางมันสิพังเดี๋ยวเขาไปเลยกันเลยค่ะ
โดย
สองแผ่นดินมีแสนยิ่งใหญ่ ลาวและไทยสายเลือดเดียวกันสื่อภาษาเว้ามวนนวลแท้ดัง อีแม่ ผูกสายแห่ห่วมเฮียงเคียงไกล สร้างขัวใหญ่ไปมาหากัน เชื่อมสัมพันธ์ละปันบุญหนุนสู่
หลังจากที่เราพาคณะทีมงานข้ามขัวมาแต่ประเทศไทยแล้วเนาะ เราก็มาถึงที่พักพอเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็พาเก็บทีมงานเรามาเดินตามแคมป์แม่น้ำของเนาะ
อืม
นี่มันจะมีร้านอาหารหลายๆตามสั่งทุกอันเนาะ
ค่ะ
สามารถสั่งนั้นสั่งนี้สามารถสั่งกินได้เนาะเจ้า สำหรับพี่น้องประเทศไทยคนใดเนาะที่จะมาเที่ยวประเทศลาวเนาะ สามารถมาริมโขงได้ อาหารตามสั่งมีทุกอย่างเลยเจ้า แล้วก็มีตลาดกลางคืน
อืม
เปิดถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งเจ้า มีเสื้อผ้าอิหยังทุกอย่างหลายอย่าง เครื่องประดับประดาเครื่องที่ว่าสามารถซื้อไปฝากไปต้อน ซิ้นไหมลาว
อืม
เสื้อไหมลาวเนาะ อันนี้เนาะ
ค่ะ คือจั่งเรา
สาวมนเป็นจั่งใดมื้อนี้ได้มาเที่ยวลาวเจ้า
มีความสุขค่ะมีความสุขหลายๆ นะคะ
โดย
เรามีความสุขหลายเนาะยายเพียรเนาะ
แม่นค่ะลูกหลา
นะคะวันนี้นะคะกับ อ่า ทีมงานของเรา
ค่ะ
พี่น้องเรานะคะบ่ต้องห่วงเนาะว่าสำหรับผู้ที่สิเดินทางมายากลำบากแค่ใด ไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะ
โดย
แล้วก็บ่ได้ได้ใช้เงินหลวงหลายเนาะ
โดย
โดย
นะคะ เราสามารถที่จะมาเที่ยวได้นะคะ เป็นความสนุกสนานล่ะค่ะ
แม่น
สถานที่เที่ยวของเราก็มี บ่ว่าสิเป็นเมืองเฟือง ผู้ใดอยากเที่ยวเชิงธรรมชาติบ้านเรานี่
แม่น
แม่นเมือง
เนาะ
แม่น
เฟือง เมืองมรดกโลกก็อย่างเช่นหลวงพระบางเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ออกจากนี้หลังจากนี้บางทีเราอาจจะไปหลวงพระบางกันเนาะ
เชิงวัฒนธรรมเนาะ อืม
จั่งซี้น่ะ
แม่นค่ะ แม่ยายเพี้ยนคะสำหรับผู้ที่เฮ็ดบุญตักบาตรเนาะ
จ๊ะ
มักทำบุญทำทานเนาะเพิ่นก็สิมีการนะคะ
โดย
ใส่บาตรตอนเช้ามา
ใส่บาตร
เพาะเมืองเฟืองเนาะ
แม่น
จะมีเรือมีพระเพิ่นนั่งเรือมา
อืม
มาให้เรา
แม่น ใส่บาตร
อ่า ป้อนบาตรเจ้า ประเทศลาวเขาเอิ้นป้อนบาตร
ป้อนบาตร สาธุ
โดย สาธุแม่นเจ้า
อืม
แม่นค่ะ
และอย่างเช่นหลวงพระบางนี่ก็สิแม่นมีพระตอนเช้าออกมาเป็นร้อยร้อยองค์เนาะเจ้า
โอ้
อืม
จั่งซี้นะ
จ้ะ
นะคะ เป็นความ Amazing นะคะสำหรับประเทศไทยหรือว่าพี่น้องที่บ่เคยเห็นเนาะ
เจ้า
เรา
โดย
โดย
ก็จะเก็บบรรยากาศนะคะ ไปให้พี่น้องเรา แม้กระทั่งพี่น้องที่อยู่ลาวคือกัน ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวสถานที่
โดย
บ่ว่าสิเป็นหลวงพระบาง
หลวงพระบาง
เราก็สิเป็นผู้ที่นำพาไปเนาะซะแหล่เนาะ
แม่นเจ้า
โดย จ้ะ
อืม นะคะ เอาช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราสิขออนุญาตสั่งอาหาร สั่งข้าวสั่งปลามากิน แล้วเราก็สิพาพี่น้องไปย่างตลาดไนท์บาซาร์กัน หรือว่าตลาดยามคืนกันค่ะ
แม่นเจ้า
เชิญจ้า
แม่น
สำหรับพี่น้องเมืองไทยมานะคะ ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าน่ารักนะนะคะ ของซื้อของขายบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะสิซื้อไปตอนไปฝากก็คือบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องนะคะ
แม่น
เพิ่นเอิ้นว่าตลาดไนท์บาซาร์หรือว่าตลาดมืดบ้า อ่า พี่น้องทั้งพี่เนาะอ้ายเนาะ
ตลาด
ว้าย ว่าซองไปสายมียี่เพี้ยน เออ นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขายคือกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สำหรับอันนี้นะคะ มีส่งสร้างส่งมานะคะ เออ
อย่างเนาะอยู่ในนี่
แม่นแล้วนะคะเฮาก็ต้องฟ้าวย่างเด้ซะแหละนะคะเพราะเออเฮาก็ย่าง
โดย อันฟ้าวไปดำนาบ่สะมนธิลา
<laughs> ข้อยย้านกล้องข้อยเบิดแบตก่อนซั้นดอก
คือมันย่างไวแท้
<laughs> กล้องข้อยก็เบิดแบตเดะเดี๋ยวนี้ วันนี้สนุกนะคะ แล้วก็พาพี่พาน้องเฮานะคะ มามาเบิ่งนะคะ บ้านเพิ่น
ไป
บ้านเพิ่นนะคะ
เจริญ
เออก็มีความเจริญสำหรับพี่น้องเฮานะคะ บางท่านนะคะ ที่อยู่ประเทศลาว ยังไม่ได้มาก็มีนะมีเพียนเนาะ
ยังบ่ได้เห็นแบบแม่นเจ้า
โดย
ยังบ่มีโอกาสได้เข้ามาก็เลยว่า
เออ แม่นนะคะ
เราก็มีโอกาสได้มาถ่าย
แม่นค่ะ
ให้พี่น้องเราทางประเทศลาวและก็ประเทศไทยเห็นเนาะว่า
ค่ะ
อันนี้คือตลาดของพวกเราตลาดที่กลางคืนเนาะเพิ่นก็จะมีการขายเครื่องเนาะ
ค่ะ
อันนี้ให้นักท่องเที่ยวมา
แม่น
มาเล่นมาเที่ยวมาซื้อสินค้าไปใช้ไปชมตอนนี้เนาะตลาดสินค้าก็ถูกหลายอยู่แถวนี้เนาะ
โดย โดย แม่นค่ะนะคะสำหรับพี่น้องเรานะคะสำหรับ อ่า ผู้ใด โอ้โฮ อันนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะ <laughs> สี่
บ่ถึงบ่ฮอดร้อยบาทเนาะ
อา สี่หมื่นแปดพัน เท่าไรนะคะ
บ่ฮอดร้อยบาท
เท่าไรเอื้อย โดยประมาณ
อ่า
ประมาณ
เก้า เก้าสิบห้าบาท
อ๋อ เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทแม่นเจ้า
ประมาณ เก้าสิบ บาท พี่น้องคะ
แม่น
เสื้อตัวหนึ่ง เก้าสิบ บาทนะคะ บ้านเรานี่ต้อง ร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองร้อยห้าสิบขึ้นเนาะ
แม่น
ถ้าเป็นเสื้อยืดธรรมดาจั่งซี้
เพราะว่าเสื้อส่วนหลายเครื่องพวกนี้ก็จะมาแต่ประเทศจีนเนาะ มันเครื่องก็สิถูก
อืม อืม
แบรนด์ แบรนด์ทุกแบรนด์นี่นะสิมาแต่จากประเทศจีนส่วนหลายนะ
ค่ะ
เครื่องบางอันนี่นะจะเอาจากนี่ไปประเทศไทยอีกเดะสาวมน
ค่ะ ค่ะ นะคะ โอ้โฮ นะคะ ก็เยอะแยะนะคะสำหรับนี่ตลาดนะคะ เป็นตลาดมืดเนาะ สองแผ่นดินมีแสนยิ่งใหญ่ ลาวและไทยสายเลือดเดียวกัน สื่อภาษาเว้าม่วนนวลแท้ ดังอีแม่ ผูกสายแห่ห่วมเฮียงเคียงไกล สร้างขัวใหญ่ไปมาหากัน เชื่อมสัมพันธ์ละปานบุญหนุนสู่เฮาห่วมใจเปิดศูนย์นะคะ
ของ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็มีหลากหลายบ่ว่าสิเป็นกีเอ่อ gift shop souvenir นะคะ ของฝากเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาที่ตลาดมืดแม่นบ่สาวแหล่
แม่น ตลาดมืด
เพิ่นเอิ้นตลาดมืด
แม่น
คือ Midnight หรือว่า
ตลาดมืดแคมป์ของ
Night Bazaar บ้านเรานะคะ นี่ไปดีพลอยเพชรก็ดีสอนอะไรก็มี เซเว่นดีอีกทิพเกสรเอนโดสะออนเกตเพชรเด็ดลายเบิ่งแคมโค้งใหญ่แล้วใจวิวรณ์ให้อ่อนสอนเมื่อตอนได้เห็นนะคะ หลังจากที่เฮานะคะย่างแล้วก็ช้อปปิ้งนะคะอ่า อู้ยายห่างเพิ่นคือใหญ่แท้ยาย
จ้ะ ใหญ่แรงยังว่าลูกหลา หลากหลายสินค้า
ห่างบ้านเจ้ายายอันใหญ่เนาะยายมื้อนั่นก็ไปห่างบ้านข่อยห่างเวียงจันทน์มื้อนี้มาห่างอันเวียงจันทน์เนาะ
แม่น โดย
นะคะม่วนนะคะ
ย่างมืดคืนก็ยังบ่
แม่น
บ่ฮอด บ่สุด
แม่นแล้วค่ะมื้อนี้นะคะช้อปปิ้งอิ่มหนำสำราญนะคะ จากการรับประทานอาหารแล้วก็เอ่อเดินช้อปปิ้งเนาะแม่ใหญ่เนาะ
แม่น
นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่สร้างสรรค์พรรณนาให้เฮาได้เลือกซื้อเลือกใส่นะคะพี่น้องคะนะคะ
โดย
พี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งซ้าย
สปป.ลาวเนาะ
นะคะอ่าเบื้องนี้เนาะ
แม่น
นะคะมื้อนี้มนธิลานำพาพี่พาน้องมาฮอดนะคะ จอดถึงกับอ่าพี่น้องสำหรับบางท่านยังไม่ได้เคยมาเนอะ
แม่นเจ้า
โอ้นะคะรับประกันเลยว่าม่วนนะคะ แต่ว่าเจ้าต้องมาก่อนเที่ยงคืนเด้ออืมเริ่มตอนนี้เพิ่นจักโมง
เพราะว่า สิบเอ็ดโมงนี่เพิ่นก็เริ่มปิดแล้วเจ้า
สิบโมงเพิ่นเริ่มปิดแล้วนะคะช่วงนี้สนับสนุนการเดินทางโดยนะคะ
แม่นเพิ่น
สมุนไพรเกตเพชรเก็บแข้งปวดขาปวดเส้นปวดเอ็นตาลส่งบักไข้หลังค่ะ
เหนียวขัดปัสสาวะบ่ฮู้ที่กะปิดกะปอยพวกนี้เรามีสินค้ารับใช้พี่น้องประชาชนลาวประชาชนไทยทั่วประเทศเลยเด้อเจ้า
รับประทานได้นะคะสำหรับผู้มีปัญหาสุขภาพเฮาเนาะ
โดย
นะคะมื้อนี้นะคะเฮา วี ไอ พี มาก วันนี้เราเช่านะคะ รถไฟความเร็วสูงเหมาลำค่ะ <laughs> สแลบบักหลอด
แม่น มักรอด
บักหลอดหวานหรือบักหลอดส้ม
ก็จะลองแกะซิมเบิ่ง
<laughs>